สวัสดีครับพ่อใหญ่นะครับพี่น้องนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮามื้อนี้คือเป็น วิธีรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ วันสงกรานต์นะครับเด้อนี่เป็นอีกกลุ่มหนึงนะครับเนาะ
มาเด้อทางครัวน่ะเอาลัน ผู้ใดในยามในเปิ้นก็มาซะก่อน
มาตามนี้เลยครับ
เขาเจ้าให้อยู่ห่างเป็นเม็ดคุณเจ้ายับไปอยู่ อันนี้ก็ได้
มาเถินมาเถิน
ฟังก็อยู่พุ่น
เด้อผู้สั่งก็ได้ มานั่งลงนั่งลงเร็ว
ไปเอาอันซองกับดอกอูลูกปะซองกับดอกไม้ มา อัน เอาเขาไปเขามัน คนจ่อยๆจังเลยจังเลย ลูกลาพี่ป้าพี่มาทั้งหัวแถวพี่
เร็วเร็วเร็ว
อย่าลีลาอย่าลีลา
ไหนก็ว่ารอดอ่ะคนเนี้ยเปียกแท้ๆ
อย่าลีลา อย่าลีลาอย่าลีลอ
เอาตามนี้นะครับเด้อตามนี้
เอาแล้วแล้วเบิดเราไปมาเบิดเราไป วันนี้ลูกเต้าลูกหลานสิมาขอ พรจากพ่อจากแม่จากปู่จากย่า อยู่ดีให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง เอายก ขันดอกไม้ขึ้น เอายกเอา
ว่าจะก่อน
สาธุสาธุสาธุ ขันดอกไม้ม้วนหมูมาลา ผู้ขาขอสมมาพ่อพระองค์แม่พระองค์ผู้เป็นเขา บางเทือใด ยื้อยองตั้งหัว ทำให้ ตกใจกลัวยานสัน ทำให้ใจสะบันลาหลงจิต ได้ทำผิดอันบ่ชอบ ตอบคอยและคืนคำขอให้กูหน้าตรงผายโพด ให้โยกโทษให้ทั้ง8ประการ พุทธคุณนังธรรมคุณนังสังฆคุณนังสาธุ สาธุสาธุเอากระดอกไม้ยัง
ครับ
อันนี้ร้าน
เอาไปตักน้ำมา รด เท้าล้างเท้าล้างตีนล้าง มือให้เพิ่น นะครับเพิ่นเอา
เดี๋ยวบาดนี้เพิ่นให้พรก่อน
สงไปแล้วเพิ่นก็สิ ให้พร
เตรียม
หมู่เฮาบัดนี้
ซื้อๆดอกบ่ทันเฮ็ดหยัง บ่ถึง
บ่ถึงยัง ว่าครับอาจารย์สักก่อนสงน้ำสักก่อน สงน้ำสักก่อนบัดนี้จังให้พร ครับบัดนั้นจังส่งตัวแทนให้พรครับ เอารดน้ำเลยครับรดน้ำเลย
เอาเลยได้ อันไหนมันสิเปียก
เอาสงน้ำมาเลยครับเด้อมาตามนี้เลย
โอ้ยสมพรปากนี่แม่
อ่ะโบกมือโบกมือ
ดีแม่งร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยสมบังความปรารถนา
ได้ซองกับหมู่บ่ล่ะมารุ่น
ได้อยู่
บ่เนี่ยว่า
แต่พวงบ่ไล่นะพวงบ่ไล่บ่ได้หมู่ พวงบ่ไล่บ่ได้
อันคันมารุ่นนี่
มาหลังหมู่
ผู้มารุ่นเกือบบ่ได้คันบ่นางเขาเจ้าบ่ให้กัน
ลูกละ ลูกหลาหมู่เนาะ มามาลูกยังมายังยังไม่นะ
รดน้ำดำหัวไปตามนี้นะครับเด้อ
ให้อยู่ดีแข็งแรงอย่างเดียว
เอาฮะเนี่ยรับพรเด้อ เจ้าผู้ศรัทธากว้างได้เอาเงินทองมาให้แม่ แม่ผู้ได้รับแล้วของเจ้าผู้ทรงมา แม่สิเอาสติตั้งสนองคุณแทนตอบ แม่มีพรสี่ข้อสิขออ้างทรงถึง ข้อหนึ่งนั่นขอให้ผู้เจ้ามีอายุยืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ล่วง ข้อสองนั่นอย่ามีความทุกข์กายให้สบายทางใจให้ผ่องใสทางเนื้อ ข้อสามนั่นให้มีสีสันเหลี่ยมผิวพรรณผุดพอง อย่าได้มองมนเศร้าให้ขาวแจ้งดังใจผู้เจ้าเด้อ ข้อสี่นั่นขอให้มีพลังกายยิ่งใหญ่อันไพศาล ฝูงหมู่มารทั้งหลายอย่าเบียดเบียนตัวเจ้า มีลูกเต้าให้อยู่ในคำสอน ให้ผู้เจ้ามีอายุวัณโณสุขังพลังเด้อสาธุ
ครับนี่คือพิธีนะครับรดน้ำดำหัวนะครับเนาะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะนี่เป็นวิถีอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับผมนะครับ วิถีอีสานนะครับเนาะติดตามมาให้คุณแก่ไปเรื่อยนะครับเด้อ ทุกคลิปทุกอย่างไปนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ